สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถพรวนดินจากญี่ปุ่นนะครับ คูโบต้านะครับ เครื่องยนต์ประมาณห้าแรงอ้าวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่ครับเดินทีเดียวติดเลยนะ สีเดิมๆจากญี่ปุ่นนะ โรตารี่ สีเดิมทุกอย่างร้านนี้ อ้าวเราจะถอยหลังให้ดูก่อน นี่นะครับอันนี้ถอยหลัง เดินหน้าเกียร์หนึ่ง เดินหน้าเกียร์สอง อ่าเดี๋ยวถอยหลังก่อนเดี๋ยวจะเกียร์สามดูเกียร์สามจะพุ่งไปเลย เกียร์สามจะแรงมาก ตัวนี้ใช้กำเลี้ยวนะเวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้กำเอา อ้าวเกียร์สาม อ้าวพออ่าเดี๋ยวชนกันโน้นอันนี้โรตารี่ นี่นะครับโรตารี่ปั่น ถอยหลังแล้วปั่นโรตารี่ด้วย นี่นะครับรถพร้อมใช้งานนะ สภาพสวยๆ